มันมีกระทู้หนึ่งที่ตั้งขึ้นมานะครับ โดยมีใจความที่น่าสนใจดังนี้ พอดีเพิ่งอ่าน Hunter x Hunter จนถึงตอนที่สู้กับมด ถึงจะดูไม่ค่อยเหมือนมดก็เถอะนะ ทำไมไม่ตามจินมาล่ะครับ เข้าใจว่าจินนั้นอินดี้ แต่ความเสียหายระดับโลกโดนยึดเลยนะ ถ้าเป็นฮันเตอร์ที่เก่งที่สุดควรจะตามมา อยากถามความเห็นคนที่อ่านจบแล้ว ช่วยคลายความสงสัยหน่อยเถอะครับ เอาละครับก่อนจะไปดูคลิปยังไงก็ขออนุญาตขอบคุณเพื่อนๆที่ donate สนับสนุนช่องน้อยๆของเราช่องนี้ด้วยนะครับผมตามนี้เลยเนาะส่วนเพื่อนท่านไหนเนี่ยอยากจะสนับสนุนช่องนะครับจะ donate หรือจะกดไลค์กดติดตามก็ได้นะ ช่องทาง donate อยู่ด้านล่างนะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยเคยถามคำถามนี้กับผมเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดหรือหลังไมค์เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะมีแอบคิดกันบ้างแหละว่าทำไมไม่ตามจินหรือว่าคนเก่งๆมาช่วยในการปราบมดล่ะ เพื่อนๆเคยหรือไม่ครับที่มีปัญหามดกวนใจนะครับอันนี้ไม่ได้มาโฆษณาขายยาฆ่าแมลงนะเอาเป็นว่าถ้าเจอกับมดคิมาราแอนเนี่ยระเบิดกุหลาบช่วยท่านได้ครับ <laughs> อันนี้ก็หยอกๆนะครับเริ่มจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมก่อนนะครับ การปราบมดที่เป็นภัยระดับประเทศเนี่ยทำไมไม่ระดมคนเก่งๆไปจัดการพวกมดล่ะมันก็เหมือนการเปิดสงครามระหว่างมนุษย์กับมดคิมาราแอนไปเลยน่าจะจบง่ายกว่าใช่ไหมจุดแรกเลยนะครับเนเทโร่เนี่ยต้องการสู้ตัวต่อตัวกับราชามดเท่านั้นเนาะไม่อยากจะดึงคนเก่งๆคนอื่นๆมาร่วมทีมเยอะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากนะอาจจะตายกันหมดเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะยังเหลือคนเก่งๆที่อยู่ด้านหลังนะครับที่พอจะรับช่วงต่อได้ถ้าเอาฮันเตอร์มาเยอะกว่านี้เนี่ยสุดท้ายผลลัพธ์ก็อาจจะเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากมายอะไรสักเท่าไหร่ครับเรียกว่าคนเยอะก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรอะถ้าความสามารถไม่ได้เหมาะสมจริงๆอะเนาะอย่าลืมว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้มีฮันเตอร์ที่เราเห็นนะครับที่มาร่วมในการปราบมดเนี่ยยังมีฮันเตอร์กลุ่มอื่นๆที่ส่งกันมาอีกนะฮันเตอร์เหล่านั้นก็บางคนบางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะโดนคิมาราแอนจัดการไปครับอย่างเช่นกราชังเพื่อนของโมโรอุอะที่เขาได้มีการพูดถึงอยู่ครับถ้าจะให้ตอบแบบสั้นๆมันก็ประมาณนี้แหละครับแต่ผมจะขออนุญาตขยายความไปอีกเนาะก็มาฟังกันต่อดีกว่าครับ เนเทโร่ที่เป็นประธานฮันเตอร์นะครับ ถูกเบื้องบนสั่งให้จัดการคิมาราแอนให้ได้เนี่ยโดยเขาก็ไม่ได้คำนึงถึงวิธีการแล้วนะสั่งว่าให้จัดการให้ได้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจหรือดำเนินการปราบมดอำนาจทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือเนเทโร่คนเดียวเลยครับแล้วทำไมเนเทโร่ไม่เลือกฮันเตอร์ระดับมือพระกาฬมาจากพระนครล่ะระดับราชามดนั้นอยู่สูงเกินกว่าที่มนุษย์จะเอาชนะได้ด้วยกำลังเนนแล้วล่ะครับถึงจะขนกันไปเยอะก็ใช่ว่าจะเอาชนะมันได้อะแค่จากการประเมินพลังเนี่ยที่เนเทโร่ปล่อยออร่าเนนให้กับคิมาราแอนแปรพักอย่างคอสให้ลองเปรียบเทียบกันดูระหว่าง เนเทโร่กับราชามดคอสก็บอกว่ามิอาจเอื้อมไปถึงราชามดหรอกแค่องครักษ์เนี่ยก็จอดแล้วครับปูเนเทโร่ก็รู้ทันทีนะครับว่าราชามดนั้นโคตรเก่งอ่ะแน่นอนด้วยปูมหลังนะต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเนเทโร่นั้นไร้คู่ต่อสู้มานมนานแล้วครับจนต้องเข้าไปหาคู่ต่อสู้ในทวีปมืดเรียกว่าบนโลกนี้ปู่แกเนี่ยยืนหนึ่งมานานแล้วชนะมาจนเบื่อเมื่อเจอกับเนเทโร่แต่อยู่ๆก็มีข่าวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นมดคิมาราแอนเนี่ยที่มนุษย์ไม่น่าจะเอาชนะได้โผล่มานะ มันเหมือนกับฟ้าประทานคู่ต่อสู้มาให้เลยครับเนเทโร่นั้นไม่ต้องการให้ใครมาขัดขวางการต่อสู้ในครั้งนี้นะเป้าหมายของเนเทโร่ก็คือการได้ต่อสู้กับราชามดแบบตัวตัวเดียวๆเลยครับแน่นอนเนเทโร่ฝังระเบิดเอาไว้เพื่อปิดเกมตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับมาเป็นการลูกคาดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก่อนจะถึงช่วงนั้นน่ะขอสู้แบบถวายชีวิตไว้ลายก่อนตายไปเลยดีกว่าเออเนเทโร่จึงไม่จำเป็นต้องนำคนไปเสี่ยงหรือว่าไปตายด้วยให้มันเยอะแยะมากมายอะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าสามารถไปด้วยตัวคนเดียวได้ก็คงจะไปแล้วล่ะแต่อย่าลืมว่าราชามดมันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะมันมีมดระดับองครักษ์อยู่อีกสามตัวที่คอยคุ้มกันอยู่ซึ่งเนเทโร่เพียงตัวคนเดียวก็ไม่น่าจะสามารถแยกราชามดจากองครักษ์ได้เนเทโร่ก็เลยต้องมีทีมที่จะมาช่วยในการทำภารกิจในครั้งนี้ทีมที่เนเทโร่เรียกมาช่วยงานเนี่ยมันก็มีหน้าที่แค่กันสามองครักษ์ออกจากราชามดครับเพื่อเนเทโร่จะได้ดวลตัวตัวกับราชามดแค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยเนเทโร่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าทีมที่พามาด้วยเนี่ยมันจะล้มองครักษ์ได้หรอกครับเพราะองครักษ์เนี่ยมันก็เก่งระดับเหนือมนุษย์ไปแล้วอ่ะเพราะสุดท้ายต่อให้เนเทโร่แพ้เนี่ยก็ระเบิดตัวเองตายไปพร้อมกับราชามดอยู่ดี ถ้าราชามดตายเนี่ยองครักษ์ที่เหลืออยู่ก็น่าจะหมดเป้าหมายในการครองโลกเพราะฉะนั้นคนที่เนเทโร่พามาด้วยนั้นความสามารถเหมาะสมกับงานแนวนี้เลยนะครับลองคิดๆดูสิไม่ว่าจะเป็นโมโรอุที่สามารถใช้ควันนะได้หลากหลายรูปแบบครับทั้งช่วยเหลือค้นหาหรือสร้างกองกำลังมาปั่นป่วนศัตรูก็ทำได้แถมตัวโมโรอุเองนั้นฝีมือประสบการณ์ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าโปรฮันเตอร์ระดับหัวกะทิเลยครับสามารถรับมือกับมดระดับหัวหน้าหน่วยได้แบบสบายๆและตามเนื้อเรื่องเนี่ยโมโรอุสามารถถ่วงเวลาหนึ่งในองครักษ์อย่างบูฟได้ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตามด้วยตัวคนเดียวนะเออต่อมานะครับก็คือโนนะที่มีความสามารถในห้องมิติประตูวาร์ปช่วยในการเข้าออกได้เป็นอย่างดีนะย่นระยะเวลาในการเดินทางครับโนถือว่าเป็นสาย support ที่ดีมากๆและก็เหมาะสมกับภารกิจนี้เป็นอย่างมากเลยครับต่อมาก็เป็นนักเคิลที่มีความสามารถในการผนึกเนนคู่ต่อสู้ได้เนาะพอจับคู่กับเมเลียนแล้วเนี่ยก็จัดว่าลงตัวเลยทีเดียวนะกึ่งๆจะไร้เทียมทานเลยแหละและด้วยความสามารถของคู่นี้ก็เกือบที่จะผนึกเนนของยูปี หนึ่งในองครักษ์ที่โหดที่สุดได้ด้วยเหมือนกันนะต่อมาก็จะมีชูดครับที่มีความสามารถในการจับกักขังศัตรูได้ครับถึงแม้ว่าชูดเนี่ยจะต้องเจอกับระดับยูปีมดองครักษ์ที่แข็งแกร่งเอามากๆอะเนาะแน่นอนว่าชูดเนี่ยตัวต่อตัวกับยูปีไม่ไหวอยู่แล้วครับแต่ก็ด้วยความฮึดสู้หรือพลังของชูดเนี่ยเรียกว่าสู้แบบเต็มที่เลยนะยื้อถ่วงเวลายูปีได้ในระยะหนึ่งเลยครับ ต่อมาก็คือปาล์มครับปาล์มเนี่ยเป็นเหมือนคนที่คอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของศัตรูได้เป็นอย่างดีนะจะเรียกว่าเป็นเหมือนมนุษย์กล้องวงจรปิดก็ได้ครับปาล์มมีหน้าที่แทรกซึมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะใช้ความสามารถในการจับตาดูราชามดหรือองครักษ์ให้ได้ครับหลังจากนั้นเราก็จะรู้การเคลื่อนไหวของพวกราชามดได้เลยเนาะส่วนทางด้านกรกับขี้รัวนั้นก็สามารถพัฒนาฝีมือมาจนพวกมารุอุนั้นยอมรับได้นะก็เลยได้เข้าร่วมทีมครับในส่วนนี้ก็ขอไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเนาะ อย่างที่บอกครับสมาชิกในทีมถือว่าความสามารถดีและก็เหมาะสมในภารกิจนี้เป็นอย่างมากเลยเนาะ ต่อมานะครับ ทำไมไม่เรียกจินมาด้วยจินที่จัดว่าเก่งระดับ top ๆของเรื่องก็แค่ตามคำบอกเล่าในตอนนี้นะถ้าเอาจินมาด้วยเนี่ยก็อาจจะช่วยจัดการถ่วงเวลาองครักษ์ได้ดีขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยนะผมบอกไม่ได้นะว่ามันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรายังไม่รู้ความสามารถของจินเนาะก็ยังวิเคราะห์อะไรกันไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่หรอกแต่จากความฉลาดไหวพริบและก็ความเก่งของจินเนี่ย จินน่าจะมีการช่วยวางแผนดีๆออกมาได้ครับช่วยทีมจัดการเหล่าองครักษ์ได้บ้างแหละเอาแค่การวางแผนของจินนะและถ้าจะให้เครดิตจินแบบสุดๆไปเลยนะครับก็คงน่าจะสามารถช่วยทีมเนี่ยล้มหรือจับองครักษ์เพิ่มได้อีกสักหนึ่งตัวก็น่าจะถือว่าเยอะแล้วครับอันนี้หมายถึงว่าเปิดออกมาว่าจินนั้นเก่งมากความสามารถโคตรดีให้เครดิตแบบเวอร์ไปเลยอ่ะซึ่งมันอาจจะไม่ไปถึงขั้นนั้นก็ได้อะจริงไหมการจะจัดการองครักษ์ทั้งหมดเลยทั้งสามตัวเนี่ยเป็นไปได้ยากครับต่อให้จินจะเก่งแค่ไหนก็เถอะผลลัพธ์มันก็เลยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าจะมีจินเข้ามาเสริมหรือไม่มีอ่ะใช่ไหมผมว่านะถ้าความสามารถเน้นของจินถ้ามันสามารถใช้จับหรือว่าจัดการกับพวกองครักษ์ได้แบบว่าชนะทางกันได้เนี่ยเนเทโร่ก็อาจจะมีการเรียกตัวมาช่วยงานนะใช่ไหมแต่ความสามารถของจินอาจจะไม่ได้ใช้ในรูปแบบนี้ก็ได้อะ เนเทโร่อาจจะเป็นคนที่รู้ความสามารถของจินอยู่แล้วครับแต่เอาจริงๆนะว่าก็ว่าเถอะต่อให้เรียกตัวจินมาช่วยงานเนี่ยมันจะมาไหมล่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เท่าที่ดูจินมันเป็นคนที่ติดต่อยากมากๆครับ หาตัวจับยากและก็โลกส่วนตัวสูงมากถึงจะอ้างว่าเป็นภัยระดับมนุษย์อาจจะสูญพันธุ์หรือระดับประเทศไปเลยอ่ะงานเนี้ยมันสำคัญมากๆเลยอ่ะนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะอย่าลืมนะจินมันอาจจะไม่สนใจก็ได้จินก็คงคิดว่าตาแก่ก็หมายถึงเนเทโร่นะน่าจะจัดการได้แหละจินมันน่าจะเริ่มจากการประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าเอาไว้ก่อนครับว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เนเทโร่น่าจะรับมือได้แหละระดับเนเทโร่อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมเพราะจินจะเป็นประเภทอย่างนี้ครับตอนกรโคม่าเนี่ย จินมันยังไม่ไปเยี่ยมเลยนะ เพราะมันประเมินสถานการณ์ดูแล้วว่ายังไงกรก็ไม่ตาย ก็ไม่รู้นะว่าจินมันรู้ได้ยังไงนะครับ แต่มันรู้แหละว่ากรยังไงก็มีคนช่วยยังไงกรก็ไม่ตาย มันก็เลยไม่ไปเยี่ยมเลย ถึงจะแลดูเป็นพ่อที่เรียกว่าใจดำเอามากๆเลยใช่ไหมผมว่านะไอ้ยังไงก็ไม่ตายนะกลับไม่ไปเยี่ยมเลยเนี่ยมันน่าจะคนละเรื่องกันนะ <laughs> ผมละปวดหัวกับจินจริงๆเลย สรุปเลยนะ ต่อให้ตามตัวมาเนี่ยจินก็อาจจะไม่มาก็ได้ครับ อีกคำถามหนึ่งก็คือทำไมไม่เรียกเรา สิบสอง นักษัตรมาช่วยล่ะ เป็นถึงโปร hunter ระดับนักษัตรเชียวนะ ก็คำตอบเดียวกันเลยเนาะเนเทโร่ไม่อยากจะเอาคนไปเยอะทิ้งเอาไว้ให้รับช่วงต่อก็น่าจะดีกว่าครับ เอามาเยอะก็ใช่ว่าจะจัดการองครักษ์ได้แบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะเผลอๆจะพากันไปเสี่ยงหรือว่าไปตายกันเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก ก็จะเป็นการได้ไม่คุ้มเสียครับ เอาละครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นคร่าวๆของผมนะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะลองหาหยิบยกประเด็นต่างๆ ที่มีคำถามหรือว่าน่าสนใจในโลกออนไลน์เนี่ยเอามาพูดคุยกันเนาะเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับ Hunter ในระหว่างรอ Hunter กลับมาครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ MayaHunter ช่อง Hunter น้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ